สวัสดีวันนี้เพชรวันนี้ไม่มีตากล้องแล้วก็จะมารีวิวเฉยๆ เป็นสบู่อิงออนทั้งออกมาใหม่ทั้งสองแบบก็จะมี นี่เป็นอิงออนแบบสบู่มะขามแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ เป็นใหม่เลยเห็นป่ะเขาเขียนเนี่ยตรงเนี้ยเห็นป่ะเห็นไหมอ่าเห็นแล้วใช่ปะไม่เห็นด้วย ก็อ่านสรรพคุณดูก็เนี่ยสรรพคุณ อันเนี้ยเขาจะทำให้งงแป๊บรถดังมากเดี๋ยวจะบอก ก็เขาก็จะมีสรรพคุณตามนี้ อันนี้เนี่ยก็คือเหมือนกับว่าทำให้ผิวเนี่ยไม่มันแล้วก็ทำให้ผิวเราเนี่ยสุขภาพแข็งแรงขึ้น ก็อันนี้เพชรใช้อยู่เหมือนกัน เพชรใช้สองตัวเลยควบคู่กันไปนะ ก็เดี๋ยวอัดคลิปสอนอาบสอนทำแล้วกัน อันนี้ก็ดีนะ ลองหาซื้อใช้ดู ตกอยู่ก้อนละประมาณ ยี่สิบห้า หรือเท่าไหร่เนี่ยแหละ ก็ลองไปหาดูเนาะ เซเว่นอาจจะมี น่าจะมีนะที่เซเว่นเพชรบ้านเพชรมี แล้วก็พวกบิ๊กซี โลตัสอะไรเนี่ย เพชรคิดว่ามีอยู่แล้วล่ะ อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันต่อไปเลย ก็อันเนี้ยเพชรชอบมากนะ อันนี้ใช้ฟอกหน้าได้ หน้าจะนุ่มใสขาวนะจ๊ะ ผิวก็เหมือนกันแหละ ใหม่เหมือนกัน เป็นสบู่น้ำนมข้าว มีวิตามิน อี บี สาม บี ห้า ทำให้ผิวใสและดูอ่อนเยาว์อ่อนวัยนั่นแหละเหมือนกัน สรรพคุณเขาก็เยอะแยะมากมาย แล้วก็มีประโยชน์เหมือนกัน เพชรใช้อ่ะ ใช้มาประมาณหนึ่งอาทิตย์แหละ ดีมากๆเลย ทำให้ผิวอ่ะขาวขึ้นไม่มัน แล้วก็ยังให้แบบบำรุงผิวไม่ให้แบบแพ้ง่ายอ่ะ ดีมาก เออ งั้นก็ไปแล้ว มีแค่สองตัวนี้เนี่ยที่มารีวิว ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้คลิปนี้ด้วยแล้วกันนะคะ สำหรับวันนี้เพชรต้องขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
กลับมาคืนชีพใหม่นะคะ เพื่อเป็นน้ำใช้ในการเกษตรติดตาม